นี่เป็นดอกซูซูจินะเพื่อน ตอนนี้มาแวบมาอยู่ที่หลังบ้านแม่ย่าแล้วนะคะ โอ้ยดอกไม้ งามๆอันนี้ดอกอะไรนะ อะไรถุงมือจิ้งจอกอะไรนะ จำได้นะ ที่มี ผู้ติดตามมาบอกนะนี่จะเป็นดอกซูซูจิ นะเพื่อนก็ จะพาเข้าหลังบ้านเนี่ย มา หาหน่อไม้ เพื่อนๆวันนี้ลุงไม่อยู่นะลุงไป volunteer ไปตัดหญ้านะคะ ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะใน กับกลุ่มคนในหมู่บ้านเนี่ยนะ นี่หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้โอ้โห เพียบเลยไม่ได้มา นึกว่าจะไม่มีให้ตัดเสร็จแล้ว แม่ย่า แบบหักไปให้อยู่ 4-5 อันนะ ก็เลยลงมาดูอีกอันนี้น่าจะเป็นแม่ย่า ฝีมือแม่ย่านะ ในป่านู้นไม่ได้ไปดูเลยโอ้โหเพื่อนต้นสูงใหญ่ละ โอ้โห ข้างในนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าโตแล้วอันนี้โตแล้วนะ จะเอาไปแบบว่าต้มไว้กินนะโอ้โหต้นนี้ใหญ่มาก โอ้หน่อใหญ่มากข้างในเนี่ย นี่หน่อใหญ่มากเลย หน่อใหญ่หน่อใหญ่แต่โตละ ตรงนี้หน่อยังไม่โตเดี๋ยวเราจะจัดการเดี๋ยวพันเพื่อนดูก่อน นู่นก็ยังไม่โตนะ โอ้โหตรงนู้นก็มีใหญ่ๆ โอ้ยปีนี้ออกเยอะอ่ะ เดี๋ยวเรามาหักดอกไม้กันนะคะตอนนี้การก็เตรียมอุปกรณ์ อันนี้นะคะตะกร้าแล้วก็ มีดค่ะโอ้ยมีดเดี๋ยวโชว์มากไม่ได้เพราะว่า AI จะแบบ ไม่อนุญาตนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาหักหน่อไม้กันเลยปีนี้เป็นอันนี้เป็นหน่อไม้พันธุ์อะไรไม่รู้นะกันจำไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นพันธุ์ไม่ใช่จำไม่ได้หรอกคนที่บ้านเนี่ยก็ไม่รู้นะมันเป็นหน่อไม้พันธุ์เล็กๆอ่ะมันไม่ได้พันธุ์ใหญ่เหมือนที่บนภูเขานะคะ มันไม่ใช่พันธุ์เหมือนหน่อไม้หวานอะแต่ว่าอันนี้การว่ามันคล้ายๆรสชาติแบบคล้ายๆหน่อไม้บ้านเรานะเพราะว่ามันไม่ได้หวานมากนะการเคยเอาไปทำซุปหน่อไม้แล้วก็พวกอาหารไทยอ่ะจะมีความคล้ายคลึงนะมันจะออกฝาดๆหน่อยมันไม่ได้หวานจืดเหมือนหน่อไม้หวานของญี่ปุ่นอ่ะนะมีตากล้องอ่ะมันจะยากๆหน่อยค่ะเพื่อน โอ้ เกือบหัวสักลงไปนู่นนะ เอานี่โห เอากองไว้ตรงนี้ก่อน อวบใหญ่มากเลยอ่ะ แต่โตแล้ว ไม่ต้องใช้มีดเลยอะหักง่ายเพราะว่านี่มัน เป็นหน่อไม้ประมาณแขนเราอะนะ แขนแบบ ที่ ถ้าแขนใหญ่ๆต้นแขนก็ไม่เกินต้นแขนนะ โหอันนี้กำลังออกอะหน่อๆดีอะ โอ้ยได้ด้วย นี่ค่ะ นี่อันนี้กำลังหน่อ งามๆเลยนะคะ นี่ลองเอานี่ก่อน หักปอกหักปอกนี่ได้อยู่ นี่ค่ะ หน่อประมาณนี้กำลังสวยนะคะ หักทิ้งไว้ตรงนั้นอะ ไข่อะ นี่นะเพื่อน แม่ย่าหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะแบบว่าเล็กๆอะแกเลยไม่เอาหรือเปล่า ต้นนี้มาอยู่ตรงนี้ทำไมอะ เรานี่ก็สังเกตสังกาไปทั่วเนาะ หน่อไม้นี่ก็ จำเป็นต้อง หักออกเรื่อยๆนะเพื่อนไม่งั้นเขาเกิดแบบว่าเกิดเยอะ หน่อไผ่เกิดเยอะเนาะ อันนี้ยาวๆหน่อย ต้นเล็กหัก นี่ต้นเล็ก นี่เล็กหักทิ้งไป อันนี้อวบๆหน่อย อันนี้แบบกลางทางเลยอะนี่ ได้เลยจ้า ตรงนี้คือ สามหน่อ อวบๆนะคะ สามหน่ออวบๆจ้ะ โอ้อวบมากอันนี้ อวบมาก นี่โอ้โห ดู เอ๊ะเหมือนจะ เป็นสีเสียหรือเปล่าข้างในมีแมลง เซ็งเลย อวบๆแมลงมันก็รู้ดีเนาะ แมลงมันก็ฉลาด นี่ฉลาด เหมือนกันเนาะโอ้นี่ เดี๋ยวนี้มีแมลงไหมเพื่อนดู ดูสิ อวบๆเลยอ่ะ โหแจ่ม ไม่มีแมลงนะคะขาวอวบ ไม่มีสีเหลือง ว้าว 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 เจ๋งมากเลยเพื่อนอวบๆเลยนี่อวบๆเลยอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ขันเพื่อนเต็มตะกร้าเลย นี่ค่ะวันนี้เราก็ได้หลายหน่อเลยนะคะเพื่อนนี่ก็ เดี๋ยวเอาอวบๆไปให้แม่ย่าสัก 2-3 อันนะคะ ที่เหลือเราก็ไป แกะเปลือกแล้วก็ต้มไว้ แช่ถ้ายังไม่กินตอนนี้ก็อาจจะแช่ช่องฟรีซไว้นะแต่เวลาแช่ช่องฟรีซทีไรก็แทบจะไม่ค่อยเอามากินนะเพื่อน เพราะถ้าจะกินก็กินตอนนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเรากินไม่ทันก็ต้มแล้วก็แช่ช่องฟรีซก็ทำได้ เมนูที่ชอบก็จะแบบต้มใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่รากผักชีนะเพราะผักชีเราก็มีอยู่แล้วเนาะ แบบ ง่ายๆอร่อยแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะนี่อวบมากเลย วันนี้ก็ได้กี่ 1 2 3 4 5โอ้เป็น10อะเพื่อน เป็น10เลยโอเคคลิปนี้ก็ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายพามาหักหน่อไม้นะคะหลังบ้านแม่ย่านะคะ เพื่อนดูดอกนี้มันน่ารักมากเลยอะ ดอกอะไรไม่รู้ต้นใบก็สวยงามสมบูรณ์ดีอะ แต่ หน้าตาคล้ายๆจะมีพิษเนาะแบบใบมันสวยอะ ดอกก็สวยดีอะ สวยมากเลยสวยดีอะ จังนอนตากแดดเฉยเลย โอ้ยไม่ร้อนแล้วคุณ นี่ปอกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆปอกเสร็จแล้วนี่นะคะปอกมานั่งปอกหลังบ้านใต้ต้นโมมิจินะคะ ก็เดี๋ยวไป ต้มจะลองแบบว่าดองดูเพื่อนๆแต่ว่ากันไม่เคย ลองดองอะไรนะหน่อไม้ดองเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองไป ทำดูนะคะ ประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จก็อาจจะเสียไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองดูนะ เพราะว่า ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ไป บ๊ายบาย